กลับมาต่อกับ Minecraft เช่นเดิมนะครับ ผมไปแอบเล่นมานิดหน่อยก็ นะครับ ก็ นั่นแหละ ก็นั่นแหละ ก็จะมาหาอาหารกันนั้นตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะครับ ไปหา คูณหารกัน ทุยไม่ใช่แล้ว เฮ้ย เอาหญ้าก่อนยาวนี่คือหญ้านะครับ สวัสดีครับหญ้า ถุย โอเคอาจจะแรกๆหน่อยเพราะว่าไอ้คลิป แรกอะคลิปแรกที่อัดไปเมื่อเช้าอะเมื่อวันที่สองเมื่อวันแรกครับ ก็กำลังลงอยู่นะ เพราะมันอาจจะแหลกๆเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยนี่แบบมีอะไรด้วย ตึมตึมตึม โอ้เป็นลาพันใหม่นะเขาเรียกว่าลาวาถุย โอเค เราจะหา สัตว์ก่อน สัตว์ที่เราหาเอ้ยไอ้เชี่ยลืม ไปบ้านทำอะไรวะ กลับบ้านก่อนไปเดี๋ยวผมขอมาร์กจุดบ้านก่อนแล้วกันนะ ปึ๊บ ลืมบ้านตัวเองเหี้ยควายแท้กูลืมบ้านตัวเอง นี่วะเนี่ยทำได้ใช่ไหม โอ้ยหิว รถออกเลยกู สี โอ้โหจะปรับเป็นสีแดงครับเพราะว่าโอ้สีชมพูแต๋วเลย สีแดงครับเพราะว่าสีแดงเป็นสีอะไรที่ชัดแล้วอะ โฮมเฮดเขียนผิดที่ มีโฮม MIN มินโฮมมินเห็นไหมเยี่ยมไหมไม่ใช่โฮมวีดนะครับโอเคเขาเรื่อง ทำให้ผิดเมื่อคลิปที่แล้วเราเจอ พี่ โคไปโควัวไอ้เหี้ยขึ้นหรือว่าสัตว์ นะ เฮ้ยผู้รักษาประตูโก้ โก แปลกแปลกใช่ไหม เฮ้ยตกใจโอ้โห ขออนุญาตปิดฝนครับ มันแล้วมาได้ไง ผมแรกอะขออนุญาตปิดฝน นะครับ ไม่ได้กลัวหรอกมันแหลกเพราะอัดคลิปไปแหลกไปปิดก่อนอ่ะปิดครั้งเดียวพอ อ่ะ ที่เสียงโค เสียงวัวเรียกโคอีกแล้วกู อยู่ไหนวะ เฮ้ย น่าได้ยินอยู่ไหนใครเห็นบ้างเอ้ยเจอกระปินโอ้โห ยูสเปนอ้าวหนูก็สเปนต่อ เอ๊ะโอ้โห กูนึกว่าอยู่ข้างบนเอ้ยนึกว่าอยู่ข้างล่าง เฮ้ย เยี่ยม โคจ๋า เป็นอาหารให้กูเหอะขอร้อง เชี่ยไม่มีอาหารตกเอ้ยมีนี่ว่ะโอ้มองเห็นควายแท้3 ชิ้นถือว่าคุ้มแล้วล่ะ ผมมาตัดไม้ด้วย เฮ้ยเหี้ย creeper พ่อ อ้อเป็นโลเลยสัตว์ เหี้ย มาอีกตัวแล้วเว้ยเหี้ย creeper fuck that fuck you that อย่าเบิดบ้านกูนะอย่าเบิดบ้านกูนะสัตว์ กูจะหิวตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ตุ๊ด ด่าแม่งเลยไอ้สัตว์ หันซ้ายเอ๊ะอะไรอ่ะ อ๋อน้ำดำอะเป็นน้ำไม่สะอาดน้ำดำถุย โอ้จะหิวตายแล้วหาม หามไม่หาม ใช้เร็ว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  เร็ว กูลืมเดี๋ยว นะเราครับต้นไม้ให้หมดเลยเพราะว่าเรา ใช้นั่นแทนแล้ว ใช้ สัตว์เลี้ยงแล้วโคนะฮะใช้โคแล้วเราทำสวน ฟาร์มอะทำฟาร์ม โอเคทำฟาร์มเราต้องใช้ pickaxe คนละเรื่องฮะใช้นี่ครับจอบ แดกแม่ง อ่ะมันเพิ่มได้4ช่องเรายังไม่กินนะเรารอให้รถครบ4ก่อนค่อยกินเอ้ยนี่ไป โอเคเราครับถังเพราะว่าถังนี่ไว้เก็บน้ำ ตักน้ำแหละทำในบ้านนอกบ้านดิในบ้านนอกบ้านในบ้านนอกบ้านในบ้าน ในบ้านมันใช้แสงนอกบ้านไม่ต้องใช้แสงเอาในบ้านนอกบ้านด้วย ตักน้ำมาอย่างงี้แล้วก็วางปั๊บ บุยเหี้ยดินไม่พอสัตว์ ไงดี ที่จริงไม่ต้องขุดดินนะต้องไปหาดินมาเพิ่มว่ะ ขุดมันใต้น้ำไม่ ครับไปก่อน ครับ เจาะ พั่ว โอเค พั่วพรองพรัวทุย เอ็มแฮนนี่ โอ้ยบังตาจังไอ้เหี้ย ขุดใต้น้ำครับ ทำเสียงหาพ่อง เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยลืม สูตร บุ๋ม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  มาพอมั้งแค่นี้โอเคบุ๋ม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  โอเคถ้าคนนักกะขอ จากน้ำคืนก่อน โอ้ยอันเดียว ในตรงเนี้ยขุดไว้ตรงเนี้ยแหละ ตรงนี้ โอเค โอเค น้ำเนี่ยมันจะไกลมันจะกว้างได้สี่บล็อกใช่ปะ เราจะขุดตรงนี้ ปั๊บปั๊บเราขุดตรงนี้ เพราะทำน้ำ infinity ครับเป็นน้ำ ไม่มีวันหมดอย่างเงี้ยเห็นไหมเมื่อกี้ผมโอเคปั๊บปั๊บนะไม่เหมือนเดิมใช่ไหมเอาวางตรงนั้นตรงเมื่อกี้อ่ะตรงเนี้ยจำได้โอเค วางอย่างงี้เป็นน้ำ infinity แล้วน้ำเนี่ยจะไกลได้4บล็อกเราก็ต้องใช้นี่จอบ ปั๊บ1บล็อก ที่ขุดตรงไหนวะนี่ไงพั่วเอ้ยอีโต้อีโต้เรียกเขาอีโต้กันอุ้ยโทรศัพท์ดังใคร โทรศัพท์เตือนแบตหมดนะครับ โอเคเดี๋ยวขุดให้มันตรงๆก่อนดิ หันหลังระวังเมื่อกี้ creeper ตัวเมื่อกี้ไม่รู้อยู่เปล่า ขุดให้มันเรียบเท่ากันเลย เยียบสวย อุ๊บอุ๊บขุด ดินนี่ดิน โอเค มันจะไกลได้4บล็อก นี่คือสมบูรณ์แล้วน้ำนะเอ้ยมันก็ปลูกได้แล้ว ปลูกได้แต่ขุดครั้งแรกแล้ว หนึ่ง ทำนี้ก่อน โอเค ทำงี้ อันนี้ก็ทำเป็นถ้ามีฟักทองก็อยู่ตรงนี้ฟักทอง3อัน แตงโมนี่4อันนะครับ เดินเดินได้เดินได้ เฮ้ย นะถ้าเราทำเงี้ยแล้วถ้าโดดใส่มาเนี้ย ตอนนี้เป็นอย่างนี้ปกติไหมถ้าโดดใส่ปั๊บ ติดถือว่าเฮ้ย เฮ้ย เป็นอย่างเงี้ย โอเค เฮ้ย 1 2 3 4พอนี่ว่ะ อ๋อนี่ปึ๊บ โอเคนี่ทำเป็นข้าว เหี้ยประตูบ้าน อุ้ยทุบ จะขุดก็ได้ขุด โอเคเยี่ยม ปลูกข้าวไม่หมดเลยแต่ขี้เกียจปลูกแตงโมปลูกในบ้านเอา โอเควางงี้ก็ได้วางงี้ปุ๊บมันก็เป็นเหมือนเดิม โอเคไปเราจะวางนี่ค่ะเรียกว่าซีดหรือมันเรียกข้าวสาลี โอเคไปวางเอาต่ออ่ะหมด <laughs> หาได้ไงซีดมันแค่ทุบหญ้าเล่นน่ะก็ได้ละ นี่โก อ่ะเมล็ดโกโก้ใช้ครับปลูกกับ jungle แต่ผมยังไม่ปลูกเพราะว่ามัน หาง่ายมากเพราะว่าเราอยู่ใน jungle นะครับ มึงจะกระแดะพูดทำไมเนี่ย โอเคเราก็มาทำอะไรดีขุด ดูของก่อนเช็คเช็คเช็คโอเคเช็คไม่ได้เช็คใหม่นะจ๊ะเราต้องทำ หีบ นะฮะ หีบ เราไม่อยู่เซิร์ฟเวอร์เราไม่ต้องขับป้ายโอเคหีบทำอะไรใส่ของใส่อะไรใส่โกโก้ใส่ seed ใส่เหล็ก พอเราตายปุ๊บแล้วมันได้หายใส่ coal coal เดี๋ยวผมเอาออกมา3อัน 1 2 3โอเคเยี่ยม ทำอะไรทำท็อต โอเคเยี่ยม ขอจัดเรียงอาวุธก่อนตุ๊บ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 ปุ๊บกลับก่อนผมจะเอาดาบไว้ข้างบนโอเคนี่อันนี้ไม่เอา ไปถังน้ำใส่นี่ไว้เยี่ยม หินดิน ไม้เก็บไว้สักครึ่งหนึ่งโอเคไม้ เอาบล็อกเอาไป โอเคเราจะเอา นี่ นี่ แล้วก็นี่ นี่ นี่ฮะมีแต่นี่ทั้งนั้นให้เชี่ยเอ้ยจนแน่บ้านกูทุย โอเคเยี่ยม เราจะมา หาอาหารนะหาอาหาร ไอ้เหี้ยมันจะเย็นแล้ว กูยังไม่ทันไปไหนเลยเย็นแล้ว แม่งพัดนี่พัดใหญ่เลยสัตว์พัดนานๆเลยนานๆนานๆเบย นะสวยโอ้โหแจ่มแมว ผมไม่ออกเดินทางตอนกลางคืนชัวร์ ผมกลัวไม่ใช่หรอกกลัวตายอ่ะเราจะไม่ค่อยมีอะไรเราไม่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ครับถ้าอยู่เซิร์ฟเวอร์เราจะ ไงอ่ะ แบบสบายหน่อยมัน TP ครับผมก็ผมกลับบ้านได้ เราจะรอให้เช้าแล้วก็ขุดหินไป ผมเล่นใน นะง่ายง่าย ผม ชอบคนอะไรผมชอบอะไรง่ายๆนะไม่ชอบยากแตก ชอบยากๆอะยากๆมัน ก็ยากอะไรยากๆคือยากแหละก็เลยไม่อยากเล่นนะมันยากอะ ไป ขุดไปขุดไป แล้วอยู่ jungle เราจะหาอะไรกินยากเพราะว่ามันไม่ค่อยมีสัตว์เกิดมั้งผมไม่แน่ใจนะว่าไม่ค่อยมีสัตว์หรือมีสัตว์แต่ผมไม่รู้ โอเคนะมีแต่สัตว์นี่ผมจะทำ อันเดียวก่อนเดี๋ยวไม่พอว่ะ ปึ๊บ อันนี้คืออะไร เขาเรียกว่าหินแผ่นแต่มันเรียกว่าสแลบปะวะจำไม่ได้เหมือนกันผมก็ลืม อายุเยอะแล้วถุยคนละเรื่อง ต้องวางแต่ชั้นไหนที่เอามายังวะนี่ไง วางแต่ชั้นนี้ ปึ๊บแล้วก็วาง เฮ้ยถูกเหรอวะ เฮ้ยช่างแม่งวางเถอะ กูบ้าปะวะ ถูกวะ กูบ้าหรือกูโง่ฮะใครตอบกู ด่ากูที อย่างเงี้ยถูกแล้ว กูสติกูเป็นอะไรวะ กูยังเป็นคนวะเนี่ย